อ่ะเริ่มเลยนะ งานเริ่มยัง อ่ะให้เนเจพูดถึงโปรเจกต์นี้ที่ไปที่มาโปรเจกต์เป็นยังไง
ครับผมที่ไปที่มาของคู่เราก็น่าจะเป็นเหมือนกับโชว์สินค้าโอท็อปครับผมของเมืองจันทบุรีครับผมแล้วก็จะบอกว่าพวกเราสองคนมีสิ่งหนึ่งที่ เราเกิดมายังไม่เคยกิน แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนไปกินมาก
เราบอกเขาได้ไหม
อ่ะแอบบอกก็ได้
แอบบอกว่าคือเป็น
ครับ
เป็นขนมหวาน ทั้งเย็นแล้วก็หวาน แล้วก็กรอบจนแตก
กรอบด้วย
ใช่
ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนยังไม่เคยทานครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าใครไปจังหวัดจันทบุรีอย่าลืมทานนะครับก็คือไอติมซัมติง
นี่เริ่มบอกแล้ว
<laughs> เริ่มบอกแล้วเริ่มบอกแล้วครับผม
ประมาณ
เรื่องราวในซีรีส์เส้นเรื่องมันเป็นยังไงฮะ
เส้นคือ
แป๊บนึงแยกคุยไอ้ก่อน EP 1ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรียกไป EP ไป
ได้ครับผม
ใครจะเริ่มใหม่ละ
EP 1
ครับ EP 1ครับ ก็คือเส้นเรื่องของเราสองคนเนี่ยก็จะเป็นแบบ feel เพื่อนแอบรักเพื่อนใช่ครับ
คือเป็นเพื่อนที่คบกันมาแล้วมานานแล้วแล้วก็ห่างกันไป
ครับ
ก็มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ครั้งนี้ก็มีบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาตอนเด็กๆทำให้เรามีความรู้สึกที่ต่างจากตอนเด็กมากขึ้นพอนั่งอยู่ที่สถานที่เดิม แต่ว่าเราโตขึ้นความสัมพันธ์ก็มากขึ้น
สนิทกันมากขึ้น
ใช่ครับ
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
การถ่ายทำเนี่ยผมว่าค่อนข้างสนุกเลยเพราะว่าเป็นการตลาดต่างจังหวัดแล้วก็ เรื่องของกินครับเยอะมากครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหิวคือที่ที่เราสองคนไปเนี่ยคือเรื่องของกินเยอะมาก
อ่ะ
ตลาด
location ของเราที่ไหน
แม้จะเป็นฉะเชิงเทรากับสมุทรปราการ
ผมชอบตรงตลาดบ้านใหม่
บ้านใหม่
ร้อยปีครับ
เพราะว่าอะไรของกินเยอะ
แวะทุกร้านแวะทุกร้าน
ใช่ครับชอบของ
จริงๆมันเป็นมีบทมาให้หรือว่าเรา
จริงๆที่ทีมงานเนี่ยเขาหาโลที่นั่นไว้อยู่แล้วแล้วก็มีบทอยู่แล้วด้วยครับเป็นการเดินดูตลาดแล้วก็เดินซื้อของ เราก็ชอบ
แล้วเป็นไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ผมครับ
แฟนกับ คุณหนุ่มนี่เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ยังเดินด้วยกันไปเรื่อยๆครับก็ยังอยากจะให้การในทุกเรื่องครับผมรู้สึกว่าเล่นคนนี้มันสบายใจ กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะแสดง
ครับผม
ง่ายๆดีนะ
เออ
ง่ายดี
ถ้าอยากให้ spoil ว่า EP 1ของเรามีตรงไหนน่าสนใจเราอยากจะ spoil ยังไง
เป็น spoil แบบนี้ดีกว่า เป็น moment ที่มันสามารถอยู่ได้แค่สถานที่นั้นดีกว่าครับผมเพราะว่า มันเป็น สถานการณ์วันเวลาอะไรที่ทำให้เกิด moment แบบเรียกว่า special moment ต่างๆ magic moment ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดแค่ครั้งเดียวนะสถานการณ์นั้น
ครับ ผมอยากบอกว่าถ้าทุกคนได้ดูแล้วเนี่ย จะรู้สึกถึงความอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นจากคู่ผมสองคนมาก่อนแน่นอนครับ
เฮ้ย
บอกได้เลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ให้ฝากที่เราจะได้ดูเมื่อไหร่ EP 1
ครับผมEP แรกนะครับวันที่ 14 ตุลาครับได้ดูแน่นอนครับ
อ่ะ EP 2คำสารภาพของเราจันทบุรี
ครับ ครับผมก็จริงๆฝากไว้นะครับ EP 2คำสารภาพนะครับผมก็จริงๆเป็นเรื่องราวของไม้กับวินครับผมที่คบกัน3ปีแล้วครับผมแล้วก็เดินทางไป
ครับผม
บ้านเกิดของผมจังหวัดใช่ครับผมจันทบุรีแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ
จันทบุรี ก็คือบ้านของไม้
สารภาพกับครอบครัวครับผมแต่ว่าก็ก่อนที่จะสารภาพคือเกิดเรื่องราวบางอย่างที่เราสองคนต้อง
ดีไหมดีไหม
ฮะดีเข้าไปในเมืองเลยไป
เอาดีเหรอ
ทำบางอย่างที่เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวเราแล้วก็จังหวัดจันทบุรี
ใช่ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบได้ติดตามกันด้วยเพราะว่าจริงๆก็แบบว่ามีแบบครบรสเนาะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งดีและไม่ดีแล้วก็แบบทั้งเกี่ยวกับเรื่องแบบ หวานมันขมเค็มปะ
อันนี้คืออาหารเหรอ
เออใช่อาหาร
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับมีของหวานแล้วก็มีอาหารที่ทุกคนไม่เคยทานด้วย
ใช่ครับผม ใช่เราก็อยากให้ทุกคนไปลองจริงๆครับผม
ใช่ครับ ครับ
พอเราไปจันทบุรีเราว้าวกับอะไรตอนที่เราไปถ่ายทำมา
ถ้าพูดตามตรงว้าวกับของกิน ใช่
กินได้หมดเลย
ใช่ครับจริงๆคือแบบมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว้าวมากตอนที่เราถ่ายแล้วเราต้องแบบต้องไปขอเพิ่มอีกแบบ2-3แท่งเลยเฮ้ย
ก็คือของมันหมดใช่ไหมของมัน
ได้ละขอโทษ
ไม่เราครับผม
คือของมันหมดใช่ไหมคือกินเกินถ่าย
ครับ
ใช่ก็คืออย่างเช่นน้องเกมก็คือเหมือนกับ เปลี่ยนทุกรสเปลี่ยนทุกครั้งที่ถ่ายก็คือเปลี่ยนสี
เหมือนเขาน่าจะเริ่มรู้แล้วล่ะเอาจริงครับผม
เอาเริ่มเลยเหรอ ครับผมก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเพราะว่าจริงๆมีสิ่งที่เราไม่เคยได้ทานได้เจอ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนครับผม
อันนี้คือในเรื่องอาหารอย่างเดียวหรือว่ามีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วย
มันมีเรื่องที่แบบมันลึกมากกว่านั้นอีกแล้วก็แบบมีสินค้าเป็นสินค้าใช่ครับผมเป็นสินค้าโอท็อปของทางจันทบุรีด้วยอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบได้ดูแล้วก็แบบลองไปเที่ยวตามเราดูอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอท็อป
แต่ว่าจิ้นไปด้วยอิ่มไปด้วย
อะไรนะครับ
จิ้นไปด้วยอิ่มไปด้วย
จิ้มเหรอ
จิ้น
จิ้นจิ้นจิ้น
อ๋อขอโทษ เอาผมก็ต้องรอดูครับครบครับผม
อ่ะ EP เราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ EP 2
ก็ต่อจาก EP 1ไง
ยังไม่เลย
มาใน EP หนึ่ง
ครับผม ได้ครับ
วันที่ได้เลยวันที่15
ใช่ทาง
15
ASK นะครับผม
บอกกันเลย
อ๋อแบบเป็นวันต่อวันเลย14 15
วันต่อวันเลย
นี่ก็น่าจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าจะ
เราจะขึ้น EP 2
โอเคครับผม
อ่ะถัดมาเฮียไม่ปลื้มของเราเป็นยังไงบ้างเส้นเรื่องของเรา
ครับ ไป
ก็เป็นEP
ลุย
ที่เราไปถ่ายกันที่ตราดนะครับเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าฟลุ๊กเนี่ยรับบทเป็นนาทีพี่ยูโดรับบทเป็นผู้จัดการใจดีครับก็เป็นเจ้าผู้จัดการโรงแรมส่วนฟลุ๊กก็จะเป็นลูกเจ้าของโรงแรม
ครับ อืม
ที่เอาแต่ใจที่คุณพ่อเหมือนกับส่งมาดัดนิสัยอะไรเงี้ยครับให้เรามาทำงานเรียนรู้งานบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ต่อ
แค่นี้เหรอคือเราก็จะไม่ปลื้มเขาตอนแรกที่แบบว่าทำอะไรก็แบบไม่เป็นเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยกินทิ้งกินขว้างเราก็เลยเหมือนแบบว่าให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนหรืออะไรเงี้ยเป็นการแบบเหมือนสอนนิสัยสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับเขาให้เขาเป็นคนแบบที่ดีขึ้นแต่ว่าเรากลายเป็นว่าเราไปแอบปลื้มเขาเองจากที่ไม่ปลื้มตอนแรกเป็นหลังๆก็เลยจะเป็นปลื้มแทนอะไรเงี้ยครับก็จริงๆจังหวัดตราดเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างแบบเยอะมากแต่ว่าเราเรื่องอันเนี้ยของซีรีส์อันเนี้ยเราไม่ได้ไปชูสถานที่ท่องเที่ยวขนาดนั้นแต่ว่าเราไปชูของเรื่องของวิถีชีวิตหรือวิถีของชุมชนนั้นๆว่าเขา
เที่ยว อะไรพูดเรื่องอะไร
ทำยังไงเขาประกอบอาชีพอะไรแล้วเขาแบบอะไรสิ่งที่ผมชอบอันหนึ่งคือมันเป็นเหมือนเป็นชุมชนสองข้างทางแล้วมันจะมีสะพานวัดใจอยู่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้านั่งเรือออกไปข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบป่าโกงกางทั้งหมดแล้วจะมีสถานที่ท่องเที่ยวคือเป็นเหมือนอุโมงค์ป่าโกงกางซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันสวยมากๆส่วนหนึ่งแต่ว่าค่อนข้างที่จะไปยากนิดนึงอ่ะต้องแบบว่าให้คนในพื้นที่เป็นคนพาไปอะไรเงี้ยครับ
ว่าใจครับ
อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนของธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่เป็นการเหมือนแบบบอกวิถีชีวิตของคนในจังหวัดตราดมากกว่าว่าเขาเป็นมายังไงแล้วเขาประกอบอาชีพอะไรอะไรเงี้ยครับผมและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยได้เห็นทั่วๆไปหรือคนไม่ค่อยได้ไป
เป็นซีนเหมือนกัน
เป็น unseen เป็นผมว่าเป็น unseen นะผมว้าวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
บรรยากาศกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคู่เรา
เหมือนเดิมครับตลกสนุกเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิม
ใช่คือตอนไปถ่ายทำก็สนุกสนุกครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบ
ใช่
โหดร้ายมากอะไรเงี้ยแล้วช่วงที่เราไปคือโชคดีฝนไม่ตก
ใช่ ใช
แล้วก็การถ่ายทำก็ราบรื่นดีครับ
่
แล้วคุณประทับใจอะไรจังหวัดตราด
คือนอกจากสถานที่แล้วน่าจะเป็นอาหารครับเพราะว่า
อ่า
มาอีกแล้ว
ก็คือเป็นเส้นกินเหมือนกัน
นั่นคือ
ใช่
ใช่
ของเมื่อกี้เลย
คือแปลกมากเขาให้เอาอาหารอะไรไม่รู้ที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนมาให้เรากินอะไรเงี้ย
แล้วเรากินได้ไหมเราสามารถไหม
เออ
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะกินไม่ได้เพราะว่าหน้าตาก็ไม่เราไม่คุ้นชินนะครับแล้วก็มีความเป็นแบบพื้นบ้านของเขาอะไรเงี้ยแต่พอ่กินแล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยมากโดยเฉพาะปลาอะไรนะปลากระบอก
เออ ใช เออ ไม่ไม่ไม่ปลาสายทอด
ปลา ปลาอะไรไม่รู้ทอดอร่อยมาก
ปลาตัวเล็กๆปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ยครับผม
คืออร่อยมากครับเออ
ไม่รู้แต่เราก็กิน
ไม่รู้แต่เราก็กินครับ
จำไม่ได้ชื่ออะไรจำไม่ได้
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อากาศของเรา EP ได้ดูเมื่อไหร่
EP 3ครับได้ดู
ครับ EP 3 ก็ต่อจาก EP 2นะครับ
พี่ร้านอะไรพี่
21 ตุลาจ้า 21ตุลาจ้า
16ใช่ไหม
21 ตุลาอ๋ออีกอาทิตย์
เออ
จ้า
หนึ่งอีกเสาร์หนึ่งเนี่ยเห
21 ตุลา
เว้นไป
รอ
อ่ะเทคสองอ่
ที่หนึ่งอ่ะ
อ่
ะได้ดูวัน
week ที่ 2
า
ที่เท่าไหร่
นะครับวันที่21 ตุลานะ
21 ตุลาครับผม
ได้ดูที่ไหน
ครับ
ก็ฝากด้วย
ครับ
และดู AIS Play ครับผม
AIS Play ผม ไงก็ฝากด้วยครับเฮียไม่ปลื้มครับ
ครับ ครับ
รับรองจะปลื้มจังหวัดตราดมากครับผม
อ่ะอินเสิร์ตนะ
ครับ
ร้อยค่ะ
เซนอย
สามเรื่อง
เราก็ไม่เห็นนะว่ามันจะออนตรงไหน